สวัสดีครับ อยู่กับช่อง ก็แค่คนธรรมดา Channel นะครับ อ่ะอันนี้ก็มาเดินเล่นเนาะยาม เช้าๆเช่นเคยนะ นี่ก็ นี่ โอ้ย้อนแสงเว้ยนี่ให้ เอฟ ซี ดู ภูเขาลูกหนึ่ง ข้างหน้านู่นนะ จะมองไม่เห็นนะผมว่านะ ไม่ใช่หรอก <laughs> มัน ฝั่งนู้นอะหมอกหนา ฝั่งนู้นหมอกบอกไปหมอกหนามากเลยมันขาวโพลนหมอกเลยมันมองไม่เห็นนะ ขาวโพลนไปหมดนะก็ นะก็เลยถ่ายชมไม่ได้ <coughs> ผมมองขี่รถผ่านมาผมมองฝั่งนั้นหมอกหนาจังวะแต่ฝั่งนี้ปกติแล้วนะ เมื่อวานนี้ก็หมอกหนาเหมือนกันนะครับ แบบ ขาวโพลนเลยนะ หมอกลงนะ โอ้ฝนตกเมื่อวานว่าจะเข้าไปนั่งไอ้ตรงนี้สักหน่อยก็ไม่ได้ไปอีกนะ อ่ะก็ผ่านไปอีกวันนะแต่ละวันนะครับ เดี๋ยวผมก็มาถ่ายคลิป หกโมงยี่สิบแปดเนาะ <coughs> ขอไปครับหกโมงยี่สิบแปด วันนี้ก็เป็นวันที่สิบนะ วันที่สิบพฤศจิกายนนะครับ โจเข้าป่าไปคนเดียวแล้วเว้ย อ่ะ อันนี้ก็ <laughs> ไม่ทำอะไรนะวันนี้ก็เดี๋ยวไปกดตังค์เหมือนเดิมนะ ไปกดตังค์เงินเดือนเล็กๆน้อยๆนะก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้อีกส่วนหนึ่ง แต่แต่ไม่ได้เยอะนะ บางคนคิดว่าได้เยอะได้ไม่ถึงพันหรอกนะครับ แล้วก็พอได้ค่าโทรศัพท์ได้ หัวอาหารให้หมาแมวนะครับ แต่ถ้าเป็นเมื่อก่อนมันจะไม่ซื้อให้มันนะก็แค่เติมน้ำมันเดี๋ยวเราก็เอาไว้สั่งของหรือไว้ใช้นะ แต่คราวนี้มันก็ต้องซื้อหัวอาหารให้มันเอาไอ้โจได้ขี้แล้วเว้ย เนี่ยเมื่อ วันนั้นอะที่ผมไปกดตามมาใช่ไหม ผมก็ไม่ได้ใช้นะผมก็เก็บตังค์สะสมไว้ไปไว้ทำรถคิดว่ามันจะหมดเยอะไงพอร้านเราไปเข้าร้านอย่างนั้นน่ะ นะโอ้เขาคิดแพงอยู่แล้ว ก็วันนั้นอาตมาไปทำอุปกรณ์บางส่วนแล้วก็เป็นของเราใช่ไหมให้เขาทำ เขาคิดเท่าไหร่วะ ก็ให้ผมค่อยเขาเปลี่ยนลูกยางลูกยางบูทหูแหนบลูกยางบูทหูโชค เออ ประมาณนั้นนะ เออเออนะคือของเขานะ ไม่ใช่ของผมนะ โอ้รถอะไรมารถไฟฟ้าแป๊บนึงได้ เอฟ ซี อ่ะก็มาต่อครับนะ รถไฟฟ้าวิ่งมาวิ่งเร็วเลยเนี่ยรถไฟฟ้าน้อยๆนะ รู้เห็นไหมนะย้อนแสงอีก แม่งความเหมือนหน้าเสือกวิ่งเร็วซะด้วยถอยไปดูดิวะ เขาไปเลยแล้วเขาตีกลับมาวะน่ะ เดี๋ยวความมาแล้วผมจะยืนหัวเราะให้ รถคันแค่นี้เสือกขี่เร็ว <laughs> มันเป็นเหมือนสามล้อ เอฟ ซี นึกออกไหมทรงมันจะเหมือนตุ๊กๆอ่ะเอออย่างนั้นเลย เสือกขี่เร็วอีกแม่งแล้วก็ความตายหาไม่ใช่เด็กวัยรุ่นหรอกคนแก่เนี่ย ให้แม่งกิ้งลงป่ามันไปผมจะหัวร้อยท้องแข็งเลย มันไม่เกี่ยวหรอกว่าเฮ้ยรถไฟฟ้ามันแรงมันแรงคุณก็แตะคันเร่งค่อยๆสินะ ไม่ใช่มันแรงรถมันแรงคุณก็ไปตามรถเนี่ยมันก็ชิบหายหมดอย่างนั้นน่ะเออนะชิบหายไม่ใช่ว่า มอเตอร์หรือไฟระบบไฟฟ้ามันจะพังนะเหมือนเครื่องยนต์นะ ชิบหายคือคนนะชิบหายคนกับรถอะชิบหายนะ พังพังไปทั้งสองอย่างเลยนะ นะไม่ใช่รถแรงไม่แรงตามรถ ถ้ารถแรงไม่แรงตามรถก็ชิบหายหมดแหละนะครับ เออรถมันแรงแล้วก็แตะคันเร่งค่อยๆ อ่ะมันได้ ค่อยที่สุดแค่ไหนก็แค่นั้นนะ น้ำนี่มันลดเป็นไม่น่าลดง่ายผมว่านะ น้ำในบ่อเนี่ย นะถ้าว่าจะลดให้เหมือนเดิมเลยก็ต้องรอดูหมดแหละ ธันวามกราน่ะอีกรอบนึงมันจะเป็นยังไงแบบไหนนะ อ่ะเดี๋ยวจะกลับไปให้ดูอีกรอบนึง ลืมถ่ายดูอ่ะ นี่ อันนี้นะ โอ้ย้อนแสงอีกแม่ง เนี่ยน้ำท่วมอยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้นะ ท่วมถึงเก้าองเก้าอี้ตอนแรกคิดว่าไม่ถึงเก้าอี้แม่งถึงเว้ยนะ เดี๋ยวเราดูวันข้างหน้า นะ ว่ามันจะลดไม่ลดยังไงแบบไหนนะครับ แต่วันนี้ถือว่าไอ้โจ้ไม่ได้ที่ขี้ไวนะวันนี้ วันนี้วันอะไรวะเนี่ย เออวันนี้วันจันทร์เนาะ โอ้ลืมไปเลยวันนี้วันอะไรบ้างวะ วันนี้เป็นวันจันทร์นะ ผมจำได้แต่วันที่อะไรแค่นั้นแหละไม่ได้จำหรอกวันจันทร์วันพุธวันอะไรน่ะ ทำไมเริ่มปวดท้องแล้วกู เหมือนเริ่ม ปวดท้องเหมือนปวดขี้ไงไม่รู้ ก็ตอนออกมาก็ขี้ไปแล้วนะเนี่ย ไอ้โจ๊ะโจ๊ะไปไหนต่อ ฮะเล่าเรื่องอะไรดี ที่นั่งก็ไม่ได้นั่งด้วยเปียกอีกก็อย่ายืนยืนดูจุดคลิปเอานะ ก็ พูดถึงเรื่องงานมิดไนท์ดีกว่าเนาะเออ ตอนแรกอะนะแรกๆเลยคือผมไม่รู้เรื่องหรอกว่าเอ้ยมันงานอะไรวะ นะ เราจำได้เราเคยดูแต่ใน YouTube ใช่ไหมใน YouTube นะ ใน YouTube ถามว่าเฮ้ยมัน เราดูเราก็ชอบเนาะเราชอบรถแต่งรถซิ่งอยู่แล้วนะก็ มันอะนะ คราวนี้เราก็ดูดู จนกระทั่งว่าวันหนึ่ง คิดไม่ถึงว่าตัวเองจะมีโอกาสไปไปครั้งแรกเมื่อปีสองพันสิบแปดเว้ย เออ ไปปีสองพันสิบแปดก็ ไป ตามคนในกลุ่มเชฟตาหวานเราไปเออ ก็ไปไปแต่ผมกลับมาก่อนเนี่ยผมหาเขาไม่เจอด้วยแล้วเราขี้เกียจอยู่อ่ะก็เลยกลับมา จำได้ว่ามาถึงเนี่ยประมาณตีสองถึงบ้านตัวเองเนี่ย เออก็กลับมาเราก็ไม่ได้อะไรมากมายเรา แค่เออแค่ผ่อนคลายเพราะเพราะเราไปแต่วันเลยไงมิดไนท์มันกลางคืน แล้วคราวนี้เขาให้ผมไปเอารถออกไปเอาออกพอนี้ตามหาก็ไม่เจอก็เลยเออ เรามันคนใจร้อนเนี่ยแหละเรามันคนแบบ เกลียดนะเกลียดการรอเกลียดการรอนะแต่ว่า พอเราจำเป็นจำเป็นบางครั้งก็ไม่จำเป็นหรอกบางครั้งมันก็จำนนน่ะ ต้องรอเงี้ยผมเกลียดมากนะเกลียดการรอเนี่ยนะ มันเบื่อนะ เออ ก็ สุดท้ายก็ตัดสินใจกลับบ้าน กลับมาแล้วก็ อีกปีหนึ่งมั้ง สองพันสิบเก้าก็ทักไปถามเขาเออพี่ได้ไปไหมอย่างนี้เขาบอกว่าเขาลาไม่ได้นะ เออเขาบอกเขาลาเขาลาไม่ได้ตอนนั้นเขาติดทหารมั้งเออ ก็ลาไม่ได้ ก็เลยไม่ได้ลาไม่ได้ไปตอนแรกผมก็ชวนไปกับเพื่อนรุ่นน้องสองคน คราวนี้เสียวดิ เสียวว่าเอออย่าตำรวจแม่งดักงั้นอย่างนี้เราไม่รู้ทางไม่รู้อะไรกันเราก็รู้แต่ทางปกติใช่ไหม เออก็เสียวๆ คราวนี้ก็เลยไปบอกเพื่อนรุ่นน้องบอก เฮ้ยเดี๋ยวเราไม่ไปวะเพื่อนน้องบอกเออผมมีงานนี่พี่แม่งนี่วะ ก็เลยไม่ได้ไป พอปีสองพันยี่สิบพร้อม พร้อมเว้ยตอนนั้นก็เฮอได้ได้แม็ก ที อี สามเจ็ดจริงๆงานก็มีกระดกระดา นะ ถ้ามีก็มีไปนานๆแล้วนะ ก็ รู้สึกได้แม็กมาเดือนสิงหาไง ก็ถามว่าก็ไม่ได้ไปก็งานเขาไม่จัดติดโควิดไง สองพันยี่สิบไม่ได้จัดสองพันยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้จัด นะ เขาเริ่มมาผ่อนคลายหลังสงกรานต์ปีสองพันยี่สิบสองอ่ะเออประมาณเดือนพฤษภามั้งหลังจากที่ตาผมเสียไปแล้วอ่ะ เอองานมิดไนท์ก็เลยมีตามปกติผมก็ อ่า ได้ไปนะ ตอนนั้นจำได้แม่ไม่มีใครไปผมฉายเดี่ยวแม่งเลยตอนแรกเพื่อนรุ่นน้องก็จะไปด้วยก็มันก็ลามาไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมก็เลยฉายเดี่ยวคนเดียวเลย ก็สุดอะ ตอนนั้นก็จำได้นะก็ไปอยู่กับประธานกลุ่มตาหวานนั่นแหละก็ อ่า หาที่จอดได้แล้วก็เดินมานะไปกับประธานกลุ่มก็ เดิน ก็คือตอนเราไปเจอเขา แต่แต่ตอนนั้นนะผมไม่ค่อยได้ดูหรอกเพราะว่าเราก็นอนก็อะไรไงมันไม่มีเวลาทำอะไรตื่นมาก็ทำหาอะไรไม่ทันแล้ว ก็เลยเพื่อนรุ่นน้องอ่ะมันบอกว่ากลุ่มพี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้อย่างงี้มันดูไง ก็เราหาที่จอดไม่ได้จนสุดท้ายเพื่อนรุ่นน้องก็วางสายไปมันก็นอนผมก็เดินต่อ ขับรถหาที่จอดต่อเขาก็เดินกลับมาหากลุ่มแล้วก็มานั่งเล่นกับเขาแหละ พอนั่งมึงนั่งนั่งไม่เมื่อยก็เดินไปถ่ายรูปทะเลที่บางแสนนั่นแหละเออ พอสักประมาณตีหนึ่งครึ่งมั้งประธานกลุ่มเขาจะกลับบ้านเขาก็แยกกันกลับผมก็เดินกลับ ผมไม่ได้อยู่ต่อนะ ผมก็ ยังไงผมไม่ได้อยู่ต่อผมก็กลับเลยกลับไปคอนโดน้าเลยไปหาน้าผมต่อเลย นะ ออกจากประมาณตีหนึ่งครึ่งก็ ไปถึงนั่นเท่าไหร่ลืมแล้วเราวิ่งก็สองชั่วโมงแต่ห้างคืนอ่ะมันจะไม่ถึงสองชั่วโมงหรอกจะอยู่ประมาณ ชั่วโมงครึ่งหรือไม่นั้นก็เร็วสุดนะชั่วโมงครึ่งหรือไม่นั้นก็ชั่วโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ อ่ะพอมาปีสองพันยี่สิบสามปีนั้นจำได้ที่ว่าไป ปียี่สิบสองปีสองพันยี่สิบสองอ่ะไปขอพ่อเลี้ยงไว้บอกว่าเออปีหน้าขอเอานิวเชฟไปแกก็ไม่ได้ว่าอะไรแกก็ให้ พอสองพันยี่สิบสามก็ แกก็เปลี่ยนยางมาให้ใหม่เลยยางเก่าแกมันไม่ดีมั้งไอ้ยางที่แกถอดให้ผมนั่นแหละไอ้สองห้าห้าทับห้าศูนย์อ่ะที่ผมมาใส่ข้างหลังตอนเนี้ย เออ ก็แกก็ถอดมาคราวนี้สองพันยี่สิบสามแกผมก็เอารถแกไป ก็ ครับผมก็เอานิวเชฟไปจำได้ว่าประมาณผมกลับประมาณตีสองห้าสิบมั้ง แล้วเผอิญจำตอนนั้นจำได้ออกข่าวเลย ออกข่าวเว้ย ไอ้เหี้ยนั่นอะไรที่ว่าไอ้รีโวรถรีโวแม่งไปชนท้ายรถกระบะตำรวจอะรถดีแม็กตำรวจอะ <laughs> นะ เดินโดนดำเนินคดีดิครับนะเออ เนี่ยเล่นกับใครไม่เล่นไปเล่นกับรถตำรวจ ขับรถไม่มืนหูมืนตาบ่นะ <laughs> ฮะ ปีสองพันยี่สิบสามเขาก็เล่นกันอีกนะแต่ ผมกลับบ้านก่อนโอ้ยต้องเอารถให้พ่อเลี้ยงให้เอาคืนให้เขา ไม่งั้นนะโอ้ย ผมว่าจะเล่นกับเขาแล้วนะ เอาดิเชียไปจัดจะสองสามตาหน่อยให้แม่งเหวอเลยนะ ไปล่าสุดหลังจากโควิดก็ปีสองพันยี่สิบสองก็ล่าสุดเนี่ยก็ปีนี้เลยสองพันยี่สิบห้านะ เอออ่ะเดี๋ยวเราก็ไปย้อนปีสองพันยี่สิบสี่ก่อน เดี๋ยวเราเพิ่งเล่าไปสองพันยี่สิบสามเนาะ ผมก็มาถึงบ้านประมาณตีสี่ครึ่งเออนะประมาณนั้นนะครับ ประมาณยี่สิบสี่คือปีที่แล้วก็ไปเกือบไม่ทันเหมือนกัน นะ ว่าจะได้ไปแล้วแม่ก็เออให้หุงโคหุงข้าวอะไรก็ไม่รู้โอ้ยวุ่นวายชิบหาย ผมจำได้ผมออกไปจากบ้านนะไม่ไม่คันเร่งยาวตรงไหนตรงๆผมไม่ไม่ไม่เลยอะแม่งยังไม่ทันเอาเว้ยนะ ก็เลย ซัดไปเลยอะ แต่ไปถึงบางแสนก็ พอทันอยู่ตะวัน เขาเรียกนะพระอาทิตย์กำลัง ยังยังไม่ตกยังไม่ตกพื้นสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าช่วงหน้าฝนอะ มันจะมืดช้าใช่ไหมเออก็ถือว่าทันอยู่นะครับ โอ้ลมมา หนาวเว้ยเย็นเย็นหนาวเลยแหละเอ้าไอ้โจขี้อีกรอบเลย เห็นไหมขาวๆเนี่ยไอ้โจขี้รอบสองเนี่ย <laughs> ฮะ นะก็ทัน แต่ปีนั้นก็คือปีที่แล้วใช่ไหม โอ้ตอนนั้นก็เนี่ยเกินก็เรื่องฟินอ่ะเอาง่ายๆ เอฟ ซี ถ้าว่าไปเที่ยวแบบยังไง อยู่อยู่ดีๆก็ไปอ่ะไม่มีโอกาสเลยนะ หมายถึงว่าตัวผมคนเดียวนะที่ว่าจะขับตาหวานไปเนี่ยไม่มีโอกาสได้ไป เอฟ ซี เอางี้ดีกว่านะพูดอย่างนี้เลย โอ้หนักหนาสาหัสสากันเลย ก็ ทัวร์ไปงานมิดไนท์ใช่ไหมก็ตายงวดรถแล้วก็ ไป เหลือเงินแม่งอยู่พันกว่าบาท แล้วก็เติมน้ำมันอะไรด้วยด้วยสรุป ถ้าว่าจะอยู่ถึงเช้าไม่พอ ผมก็เลยตัดสินใจกลับ ไม่ได้กลับบ้านนะแต่ไปหาน้าที่กรุงเทพใช่ไหม ตอนนั้นอยู่ประมาณตีหนึ่งครึ่งตีสองเนี่ยก็ตัดสินใจออกไปเลยเออเกือบเกือบตีสองก็เลยออกไปเลย ออกไปเลยก็ แล้วปีนั้นอ่ะปีที่แล้วถือว่าโชคร้ายมากเลยโชคร้ายไงรู้ไหม แม่งเสือกเจอด่านที่ผมกลับมานะตั้งแต่ผมไปปีสองพันสิบแปด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เอางี้ดีกว่า เออ ไม่เคยเจอด่าน สักครั้งเดียว มีแต่ตำรวจเขาขี่รถออกตรวจตาแค่นั้นแหละ เอฟ ซี เชื่อไหมปีที่แล้วอ่ะแม่งเล่นโอ้โหผมเจอสองด่านติดเอางี้ดีกว่าแต่เขาไม่ได้จับนะ เออ เขาก็โบกป้าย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  ชิบหายผมเจอไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงเยี่ยงเมืองแล้วก็ขากลับนะเยี่ยงเมืองแล้วก็ไอ้ตรงนี้อะไรวะอ่าดอนดอนหัวล่อโอ้โหแม่งเอ้ย สุดท้ายก็กลับมาเขาไม่ได้จับก็ปล่อยเราไปปกติสองด่านแล้วก็ไปคอนโดน้าเลยนะ ไปเล่นกับน้าเนาะก็ ปีนี้ก็เหมือนกันปีนี้ก็ เวลานอนเปลี่ยนทุกปีเอานี่กว่าทุกปี ยกเว้นปีสองพันสิบแปดนะอันนั้นก็มันหลายปีมากก็ไม่ต้องไปจำอะไรมากมายผมก็จำไม่ได้หรอก ตั้งแต่ปีสองพันสิบสอง สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่อะไรประมาณนี้นะผมจะนอนกลางวันซะส่วนใหญ่นะ จำได้เลยปีที่แล้วอ่ะผมมีอันนี้ใช่ไหมกล่องอะไรแล้วอ่า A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  S P Box แล้วก็มีโทรทัศน์ใช่ไหม จำได้เลยกำลังดูเนี่ยเขาแข่งไอ้เนี่ยรถบางแสนกลางปีหลับทิ้งเลยอ่ะ ตื่นมาก็อยู่นั่นแหละ เออหลับทิ้งไปเลย นะหลับทิ้งไปเลย ตื่นมาก็ยังอยู่งั้นแหละเขาถ้าเขาเขาก็ยังแข่งรถกันอยู่เลยแต่ผมออกมาก่อนไง เออปิดโทรทัศน์แล้วก็มาก่อน แล้วก็ ดูแล้วก็เตรียมตัวไปนะ โทรทัศน์มันเริ่มมามีปัญหาเมื่อประมาณช่วงต้นปีนี่แหละ ผมก็ไม่รู้นะไปซ่อมไปซ่อมกี่บาทเพราะค่าใช้จ่ายอื่นก็มีแม่งไม่ได้ซ่อมโทรทัศน์เนี่ย มันเพิ่งเริ่มมามีปัญหาปีนี้แหละ ก็ตอนนั้นที่ผมไปทำงานชลบุรีเมื่อปลายปีที่แล้วผมกลับมาโทรทัศน์ผมยังเปิดได้ปกติอยู่เลยนะ พอหลังแม่งไม่ได้แล้ว มันเป็นยังไงวะก็คือแบบเราเสียบปลั๊กใช่ไหม บางครั้งอ่ะแรกๆนะพอขึ้นไฟแดงปั๊บ พอกดเปิด ก็ได้ใช่ไหมเออพอหลังๆปั๊บ เสียบปลั๊กปั๊บอ้าวไฟแดงไม่ขึ้นก็เลยเสียบทิ้งไว้งั้นแหละพอไฟแดงมาปั๊บผมก็กดเปิดปกติอ่าพอหลังๆแม่งเริ่มเป็นอีก เสียบเสียบปลั๊กทิ้งไว้โอ้สามสี่ชั่วโมงกว่าไฟแดงจะขึ้น ก็กดเปิดปกติพอบางครั้งปั๊บ เสียบพอเสียบปลั๊กปั๊บอ่านานๆไฟแดงจะมาใช่ไหมพอไฟแดงมาปั๊บ พอจะกดเปิดปั๊บแม่งดับพึบไปทั้งหมดเลยเออไม่ติดด้วยไฟแดงหายเมื่อเราชักปลั๊กออกอ่ะเออหลังๆก็เป็นอย่างนั้นแหละดูไม่ได้ก็เลยไม่ดูเลยนะ อ่ะก็เลย ไม่ได้ดูไม่ได้อะไรเลยนะ พอจะทอดไปซ่อมก็มีตังค์ เอฟ ซี ตังค์ต้องใช้ต้องอะไรอีก นี่บอกเลยนะไอ้ที่ว่าผมเอารถไปทำเมื่อวันที่เจ็ดที่ว่าเงินเหลือเนี่ยผมเอาง่ายผมเหลือเอาง่ายเลยผมซื้อของเติมน้ำมันรถอะไรไปหมดอ่ะ เออจากค่ารถไปใช่ไหมซื้อของเติมน้ำมันอะไรไปหมดซื้อหัวอาหารหมาแมวด้วยผมเหลือตังค์อยู่พันห้า อันนี้ว่าผมเหลือตังค์อยู่พันห้า พันห้าน่ะ ไอ้พันหนึ่งอ่ะผมเก็บไว้เผื่อเดือนหน้าเผื่อตัวเองต้องใช้อะไรเพราะว่า เพราะเดือนหน้าต้องซื้อไอ้ power ไอ้คัสดีขับซับตอนแรกว่าจะแปดแปดดีรู้สึกว่าตัวเองเริ่มไม่ไหวว่ะ เนี่ยก็ต้องมีมงมีเมียวอีก เนี่ยก็ต้องซื้อยาคุมมาฉีดให้มันอีกแล้วก็เออเอาที่ตัวเองไหวดีกว่าอย่าไปฝืนตัวเองเนาะ เอาผมจะเล่นเจ็ดเจ็ดดีเพราะยังไงผมแม่งเล่นเสียงกลางเหมือนเดิมอยู่แล้วนะ ผมเล่นเสียงกลางเหมือนเดิมอยู่แล้ว พอเราไปแข่งเอาดังแค่ไหนเราก็สู้เขาไม่ได้ เราไปเจอตามข้างถนนอย่างเงี้ยเออเขาลิงก์กันเขาดังกว่าเราอยู่แล้วนะ เออ เพราะถ้าถ้าจะเอาให้สุดอ่ะเขาคุณบอกจะเอาให้สุดอ่ะตู้แค่นี้คุณจะเอาให้สุดอ่ะโอ้ผมต้องมีอะไรนะไอ้คาปาไอ้เนี่ยไอ้แม็กเวลอีกมีนั่นมีนี่เพราะระบบไฟไม่พอ โอ้ผมต้องทำเยอะนะ แล้วสงกรานต์ไม่เปิดแค่ปีละครั้งคุณจะไปอะไรมากมายเอาเท่าที่ตัวเองไหวก็พอละนะ เออ เอาเท่าที่ตัวเองไหวอะจะไปเอาอะไรฝืนตามเขาเลยนะ เพราะยังไงคุณก็คิดว่าคุณสู้เขาไม่ได้เพราะคุณเล่นในท้ายกระบะคุณไปวางชั่วคราวคุณไม่ได้วางถาวรนะเออ อ่าถ้าบอกว่ารถข้างๆรถกระบะข้างๆก็ตู้วางท้ายเหมือนกันเออทำไมเขาดังกว่าโอ้โหเขาขนาดไหนแล้วเขาลงทุนบางคนเขาเจาะรถเดไม่เจาะมันจะดังเหรอเออของผมมาไปวางชั่วคราว นะ อย่างผมผมก็ทำตามเนี่ยสไตล์คนงบน้อยแต่ก็ต้องดูเงินของเดือนหน้าเนี่ยนะเพราะว่า อ่ะไหนผมก็ต้องเหลือไว้ซื้อหัวอาหารแมวอีกนะ หัวอาหารแมวนะ หัวอาหารไอ้เมียวเหมียวเนี่ย เออหัวอาหารแมว ไปซื้อหัวอาหารแมว เออ แล้วก็ เหลือไว้ผสมเหลือไว้สะสมกับเดือนมกราเพราะเดือนมกราเนี่ยผมจะ ยังไง จ้างนะจ้างเขาใส่ power อีกนะ จ้างเขาใส่ power นะ แล้วคราวนี้เดือนกุมภา ผมก็ต้องเอาลำโพงไปเปลี่ยนวอยอีกนะ ผมยังไม่รู้เดือนไหนกูจะมีตังค์มันเนี่ย เนี่ยยังไม่จบอีกนะ ตู้ก็ต้องซื้อนะตู้ ตู้ซับตู้ซับสิบสองรถยนต์นี่แหละต้องซื้ออีก นี่ว่าจะซื้อลำโพงฮอนจักจะได้ซื้อป่ะเนี่ยนะ นี่แหละผมก็เลยยังไม่เอาแปดแปดดีเอาเจ็ดเจ็ดดีที่เราไว้ว่ะเพราะอนาคตเรามีตังค์แล้วก็เพิ่มเป็นแปดแปดดีก็ได้นะ เจ็ดเจ็ดจีก็เก็บไว้ หรือไม่นั้นก็ค่อยๆซื้อดอกลำโพงอ่ะซื้อทีละดอกสองดอก นะ ซื้อทีละดอกสองดอกสะสมแล้วก็เสียงกลางก็เอาถูกๆก็พอเพราะว่าอะไร เอามาลิงก์กับเครื่องเสียงในบ้านอะฟังในบ้านเออแม่งเทือนหลังคาไปเลยปีใหม่ก็ยังเอายกมาลิงก์ด้วยกันได้เพราะผมเล่นตู้เปิดผมก็ใช้ตู้เปิดเหมือนกันนะเออ นะ ปรากฏการณ์ใหม่แต่จริงๆเขาทำกันเยอะแล้วแหละมันไม่ใช่แค่ผมหรอก เขาคงจะทำมาแต่บางคนเขาไม่ลงโซเชียลหรอกนะเออนะครับ ไอ เอฟ ซี ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับนะก็ฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe ให้ช่องก็แค่คนธรรมดา Channel ด้วยนะครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ